กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC จากทั้งฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ปีใหม่ก็สิได้ไปฮับเอาอ้ายปีใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปฮับเอาอ้ายคนที่ 3 ของปีใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เซิงอ้ายค่ะ ตอนทำอิดหาอ้ายปีใหม่มาแต่ไทยเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาแต่ไทยแล้วก็ธรรมดาแหละเนาะ มาแต่ไทยก็กักโต กักโตก็เฮิงแหละ สิได้เป็นเดือนเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่อ้ายปีใหม่เซากักโตเลยเนาะ มื้อนี้ปีใหม่ก็เลยสิได้ไปฮับเอาอ้ายเนาะ ฮับเอาอ้ายโดยเดินทางด้วยเฮือเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเป็นหยังจึงได้ฮับ เป็นหยังจึงได้ขี่เฮือไปฮับอ้าย เพราะว่าอ้ายปีใหม่หามาแต่หม่องกักโต หามากับเขาเจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง มากับหมู่นะ หมู่หาอยู่บ้านคีดี ก็เลยติดรถมานำเขา แล้วก็จากบ้านปีใหม่ไปบ้านคีดีก็เดินทางโดยเฮือไปก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ปีใหม่ก็เลยสิไปฮับเอาอ้าย ไปคนเดียวเนาะ บ๊อบบี้ก็บ่อยู่ บ๊อบบี้ไปเวียกเพิ่นแหละ ไปเซ น้องอันกับครูจอยออกมานาเนาะ ปีใหม่ก็มาแต่นาหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ้ายโทรมาว่ามาฮับเอาแน่ เพราะว่าเซากักโตแล้ว ปีใหม่ก็เลยมาแต่นา มาบ้าน แล้วก็ขี่เฮือแต่บ้านน่ะ สิขี่ไปบ้านคีดีเนาะ เพื่อไปฮับเอาอ้ายเนาะ อ้ายปีใหม่ แล้วก็กับหลานปีใหม่นำเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไป เดี๋ยวปีใหม่ใส่น้ำมันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวใส่น้ำมันเฮือจักรก่อนเนาะ ก่อนสิไป ซื้อน้ำมันมา 10,000 กีบเนาะพ่อพี่น้อง ประมาณ 30 บาท โอเค ใส่แล้วแล้ว อัดก่อน เอ้า ปีใหม่สิขี่ไปคนเดียวเนาะพี่น้อง บ้านคีดีก็อยู่หม่องนั้นเด้อพี่น้อง อ้ายคนที่ 3 เป็นอ้ายคนละคนกันกับที่ปีใหม่ไปเอามื้อก่อนเนาะพี่น้อง บ้านคีดีก็อยู่ทางพุ้นเด้อพี่น้อง ไปทางเดียวกับมื้อที่ไปสีข้าวแหละเนาะพี่น้อง มื้อที่ปีใหม่กับบ๊อบบี้กับน้องอังไปสีข้าวอยู่ทางพุ้น ปีใหม่ก็สิขี่เฮือไปคนเดียวไปทางพุ้น ระยะทางจากบ้านปีใหม่ไปบ้านคีดีขี่เฮือไปก็ประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณ 2 กิโลกว่าๆเนาะพี่น้อง 2 หลัก 3 หลักเห็นเนาะพี่น้อง ประมาณนี้เด้อ 2 กิโล 3 กิโลนี่แหละ ไปเนาะ ขี่เฮือไป ไปคนเดียวเนาะพี่น้อง ไปกำลังพวมแดดๆ ไปฮับอ้ายปีใหม่ ดีใจเนาะ อ้ายเซากักโตได้มาบ้านก็ดีใจ โทรศัพท์ดัง โทรศัพท์ดัง ใครโทรมา ฮัลโหล
อ้าว
ฮะ
มึงออกมาเดี๋ยววะ
กำลังไปกำลังสิขี่เรือไป
ไปเอา ปีกับกล้วยชะนี่อยู่เฮือนไม่เท่าคอยเด้อมาให้ ทางบ้านคิดี
เอาปีกับกล้วยบ่
เอาอย่าง
เอาปีกับกล้วยบ่
ปีกับกล้วยชะนี่
อยู่เพื่อนแม่เฒ่าเจ้าบ่
เออไปถามเฮือนไปเท่าอันเนี้ย
อ๋อเออเดี๋ยวข่อยไปเอา
เออ
ไอ้ปีใหม่โทรมาบอกว่าไปเอาปี ไปเอาปีกับกล้วยทานี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวไปแวะเอาปีก่อนเนาะพี่น้องจึงไปบ้านคิดี แดดขนาดเลย ได้มากล้วยหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องนี่ เฮาก็ขี่ไปเลยขี่ไปจนพูนเนาะพี่น้องสุดสายตาเลย ทางหน้าพูน ขับไปคนเดียวเนาะพี่น้อง ปีใหม่ขับไปคนเดียวเด้อ แดดเป็นแดดเนาะ อีกบ่เฮิงปานใดก็ฮอดแหละเนาะพี่น้องถ้าเฮาขับเพื่อขับไปไว้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันก็ฮอดเนาะ บ้านที่นี่ก็บ่ได้ไกลปานใดหรอกเนาะประมาณ2หรือว่า3กิโลประมาณนี้เนาะพี่น้อง ก็บ่แน่ใจคือกันแต่ว่าปีใหม่เดาเอาเนาะ ขับเพื่อไปคนเดียว แล้วก็ตอนนี้ปีใหม่ก็ใกล้สิฮอดบ้านคีรีแล้วเนาะพี่น้องแนมไปก็เห็นอีกแป๊บเดียวเนาะพี่น้องหันเด้บ้านคีรีอยู่หันเด้อ เดี๋ยวก็ฮอดเนาะขี่ไปอีกแป๊บนึง จะว่าแม่นบ่จักอ้ายปีใหม่นั่งอยู่ค่ะ ในกล่องอาจสิบ่เห็นเนาะคือมีคนนั่งอยู่ทางหน้านี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาขับเพื่อเขาไปเนาะว่าสิแม่นบ่อ้ายปีใหม่นั่งถ่าอยู่ข้างหน้านู่น <laughs> แม่นอันดีเนาะพี่น้องฮอดแล้วอ้ายปีใหม่ฮอดแล้วมาเอาอยู่ทางถ่า
เอาไปให้เราหัน
อ่ะพ่อถ่า มะกล้วยมีซ้ำนี่มันมีอะไร
ลูกค่อยเลยดิ ลูกค่อยตอนลูก
<laughs> คอยบ่
น้องคอยนี่ตัว
ลูกแม่พุ้ย
โอ้
ลูกเสียตัวเองกับหูเนาะเจ้าเนาะ
โอ้ยมันหน่อยเฮ้ย
<laughs> มาเลยนะอ่ะคน
สอนกันนี่ตี
มาสามคนเนาะเห็นยังคลองลายไปอยู่เถิง
มีแค่หน้าตา
แพบ้านเรานะ รู้ไหมนี่เป็นแพบ้านเรา ขายอะไรปี
<laughs> นี่อ้ายปีใหม่เนาะกำลังแบกอันนี้ลงมานี่อ้ายเป็นอ้ายแท้ๆเลยอ้ายแท้ๆชื่อว่าอ้ายพรมเนาะอ้ายพรม แล้วก็อยู่ในเฮือนี่เป็นหลานเนาะ น้องน้ำตาล โอ้ขึ้นก็ <laughs> น้ำตาลคุยกับฉันหน่อยสิเธอ
มันบอกก็คนในที่ลูก
บอก FC ปะเนี่ย
คุยกับฉันหน่อย
ตาล
<laughs> เขิน ตาลเธอก็คุยกับฉันหน่อยสิเอามือออกไว้
เดี๋ยวไป
เอามือออกดีๆ เด้มาสี่คนเนาะพี่น้องสี่คนมีอายปีใหม่แล้วก็คนอยู่บ้านเดียวกับปีใหม่นำ แล้วก็หลาน น้องน้ำตาล สวัสดีค่ะหน่อย สวัสดีค่ะเบาออกเสียงนำตี สวัสดีค่ะ ทำไม เธอไม่พูด ร้านเบาไทยเด้ ทำไมเธอไม่พูดสวัสดีค่ะหน่อยออกเสียงเด้อ <laughs> ใส่หัว
ใช่ใช่เด็กมาหรอก
ทั้งอีทว่าสิเอาซาเล้งมาคลองหมักหลายๆหนึ่งเนาะ
มันบ่เบิดอ่ะ แม่น
เนี่ยออกจากบ่อนกักโตเนาะพี่น้องออกจากบ่อนกักโต
สินั่งจะได้แต่คนนะ
<laughs> นั่งไหลอยู่นั่งมีของนั่งไหลไปหาไอ้ใบคนคนเดียวซะ
โว้ย
<laughs>
รถขาดอะไรใส่ไร
โอ้รถถีบเอามาตึงเทพพุ่นบ่นี่รถถีบ
เออ
แมนเบิร์ดของหมกจอยเรามาจากกรุงเทพแล้วฮะ
แม่น
รถสีบักสเต็ม
ป้า
ตาลคนละคัน
เดี๋ยวพรบไว้ไหนดิ
บ่ไปเนาะ
ของกะคนมาจากกรุงเทพเนาะพี่น้องของกะมาจากไทย
ถ้าทุกชาติยากก็2-3 เดือนยังหอดบ้าน
<laughs> ถือกักตัวจักเดือนไหนไว้
2 เดือนกลัว
ป้า <laughs> บ่แม่นเนาะไอ้ใบว่าคิดตัว
เดือนกลัวกับเดือนกับเดือน
เดือนกว่าบ่ เกือบเดือนเนาะพี่น้อง ไปเดี๋ยวข่อยสุกเองก็ได้ ไป เอามา จอยตัวถูกกักตัวจักเดือน
เดือนกว่า
เดือนกว่า
เดือนกลัวคือกันเบิด
เดือนกว่าคือกันเหมือนมาพร้อมกันบ่
แงน
แม่น
โอ
ไปกักอ้ยู่พุ่น
ดีใจนะมาฮอดเมืองลาวเฮาล่ะ
แงนมาฮอดบ้านฮอดซ่องเลย
ดีใจบ่
ดีใจดีใจมา
ดีใจภูมิใจ
ดีใจ
ฮอดเมืองลาวแล้ว
หลาย
ไปกักตัวอยู่หน้าต่อ
แมน โอ้ยจับน้องเซ่จักบาทก่อนนะ บ่ได้จับเพิงล่ะ
บ่ได้จ้าเพิง
เอานั่งหรอก ไปสิคุณคม
<laughs> ของเอามาแต่ไทยเนาะพี่น้องเบิดนี่ของเอามาแต่ไทยเบิดนี่ไว้ไร
แมนจักรยานจักรยานแม่นเบิดเลย
ป๊อ ด เอามาตรงเทพแล้วก็ถือกักโตเนาะพี่น้องกะของกะ
เศร้า2 วันกักอยู่ปุ่นเนี่ยอยู่
เอาผมมาผม
อำเภอ
บ่โอ้อยู่กักโตอยู่อำเภอเมืองอันนี้22วันเนาะพี่น้อง
มาหอดพี่ก็รวมเบิด26 วันถึงหอยกักตัวได้รวม26 กัก
รวมเบิดหา26มื้อ
แมนสิไปกักอยู่หน้าอีก
สิไปกักอยู่หน้าอีก14มื้อ
บ่ถึง
บ่ถึงบ่
อาทิตย์หนึ่งที่
อาทิตย์หนึ่งเนาะเฮากักอยู่นี่นำเลยเนาะ
กักอยู่26 วันเอา
อ๋อ
26 วันเฮาสิไปอยู่หน้าอาทิตย์หนึ่ง
โอเค
เป็นเท่าไหร่
อาทิตย์หนึ่งกับ 26
ไปได้เหรอนะ
ตอนนี้เฮาก็ฮอดครึ่งทางแล้วเนาะพี่น้อง น้องพี่อยู่พูนตอนนี้เฮาก็ขับเรือมาได้ครึ่งทางแล้วเนาะ เดี๋ยวจังหน่อยเฮาก็สิได้เข้าไปจอดอยู่ท่าข้างหน้านู่น
โอ้โหไปไอ้ว่าไม่แน่เลย ลองว่าเด็กให้กลับเรือเลยดิ
แต่ว่าบ่ทันได้ฮอดบ้านเนาะพี่น้องบ่ทันได้ฮอดบ้านปีใหม่บ้านตั้งหลังบ้านปีใหม่อยู่ทางพูนเนาะขี่เรือไปจนสุดพุ่นเนาะฮอดบ้านปีใหม่แต่ว่าเฮาสิจอดท่านี่เนาะพี่น้องเพราะว่าอ้ายปีใหม่สิขึ้นท่านี้
ออกทางก็ ห้องแห้งแล้ว
ขึ้นท่านี้แล้วก็สิได้ไปกักโตอยู่หน้าเนาะ
ออกห้องแห้งแล้ว ออกแห้งแล้ว
ท่านี้มันเป็นท่ากกซักได้ผม
ฮะ
ท่ากกซักได้อยู่บ่นี่ค่ะ
เออแล้วไปบุญไปออกทางเรียกทาง
ท่าน่ะเป็นท่ากอไผ่
มันคล่องแห้งหลาย
น้ำตาลพูดหน่อย
พูดไทยหน่อยดิ
พูดไทยหน่อยดิสวัสดีเป็นภาษาไทย
สวัสดีค่ะหน่อยดิ
สวัสดีค่ะ
พูดดีๆนะลูก
นี่ค่ะ
เออ
แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไร
ชื่อน้ำตาล
ชื่อน้ำตาลอายุเท่าไหร่
8
8 ขวบ
8 ปีลูก
8 ปี
เรียนอยู่ชั้นไหนแล้ว
ป .2 เหรอ
ป 2
ป.2 แล้วเหรอ
จะอ่านวิทยาลัยเหรอเนี่ย
เธอเรียนออนไลน์เหรอ เรียนเก่งไหมได้ที่เท่าไหร่
ได้ที่6
ที่6นักเรียนมีกี่คน
ได้เรื่อง
30 กว่าคน
30 กว่าคน
ร้านน้อยน้องร้านเบาแต่ไทย เบาไทยก็ได้เบาลาวก็ได้เบาอะไรทั้งไทยเบาอะไรถอดแมสหน่อยขอดูหน้าหน่อย ทำไมน่ารักจัง
มาวิ่งเลย
ทำไมเธอสวยจังเธอทาครีมไหม
ใช่ค่ะ
เธอทาแป้งหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เธอไม่ได้ใช้อะไรเลยเหรอ อ๋อ กลับบ้านกับฉันนะ
เพื่อนไทยเลย พูดพอดีงามเลย
หอดแล้วบ่ทันได้หอดบ้านเนาะพี่น้อง
หอดมากักตัวอีกรอบหนึ่ง
หอด หม่องกักตัวอีกรอบหนึ่ง <laughs> หอดท่าหน้าเดี๋ยวเราสิขนของ
หนูจะไปกับอาปีดิ
แล้วก็อ้ายปีใหม่ก็สิไปกักตัวอยู่เที่ยงหน้าอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
นะ
บายพี่บาย
สมุด
<laughs> ขนของขนของ
บ่จักรยานให้ปีเมื่อเบิดแต่ว่ากับจุดนี้
เอาตัวไรเอาเมื่อเบิด
เอากระเป๋าก็เมื่อแล้วผม
เสื้อผ้าด้วยสั
เอาแต่ของใส่จำเป็นเท่านะ
คอยเอารถเมื่อเกรงใจปี
บ่บันหันก็ให้มาเอาตีจักรยาน
บ่เกรงใจสปี
ล่มเมื่อหน้าดิเขาล่ม5เบอร์2วันนี้บ่ไป
เอาน้องเขาเบิดสอง
กำลังขนเครื่องขนของลงเนาะ
เอากับคู่เฮาเมื่อใดคู่เฮาอ่ะ
เอานี่
หอยจับเครื่องไปตี
สิไปกักตัวอยู่เถียง
น้อย
ไหนเอารถยังมาเอานี่
นาอีกเทื่อหนึ่ง
น้อยน้อยผูเครื่องไปนี่
นี่นั่น แป้งขอได้ไหม
เอาจะเอาอะไรก็เอาไปเลยไปอย่าขอหนู
เอา
เอาหมดเลยเหรอ
อยากได้อะไรเอาไปเลย
น้องล่ะ
ฮะ
น้องเธอล่ะ
ไม่เอาไม่เอา
นี่ตัวแล้วขอแป้งนะเดี๋ยวตัว เข้าใจไหม นี่นะ ขอแป้งหน่อยนะ
อือฮึ
นี่ก็แบ่งกันดิ
เอาอะไรไปก็ได้แต่อย่าเอาของของหนู
โอเค เดี๋ยวป้าเอาอะไรก่อน ที่ถุงไว้ด้วยสายนี่ ใจไหม นี่นะผ้าขนหนูคนละอันนะ
อือฮึ
แบ่งกันนะ นี่เกงยังไม่แห้งนะไปตากไว้นะ
อย่าบอดอย่าบอด
นี่ไง นี่เสื้อก็ยังไม่แห้งนี่ ของป๋านี่แค่นี้เอง
หมดแล้วปะ
ไปก่อนนะ
อือฮะ
โชคดีนะ
โชคดีโชคดีบ๊ายบายโอเค
เดี๋ยว
thank you
โอ้
เออ
ไปขึ้นรถ ขึ้นแล้ว อ่ะ เหนื่อยไหม เหนื่อยหรือเปล่า
ไม่
เหนื่อยคิดถึงน้องไหม
คิดถึง
คิดถึงน้องน้องเธอกลับมาก่อนใช่ไหม
อือฮึ
อืม <laughs> คิดถึงแม่หรือเปล่า คิดถึงไหม
คิดถึง
อ๋อเพราะว่าแม่เธอกลับมาก่อนใช่ไหม
อือฮึ
อืม เธอคิดถึงฉันหรือเปล่า
คิดถึง
ทำไมเธอไม่ค่อยโทรหาฉันเลยล่ะ
นั่งดูใครเธอก็ไม่รับ
อ๋อโทรมาฉันไม่รับ ปะเดี๋ยวตอน เธอจะไปเล่นบ้านฉันไหมฉันจะเปิด Wi-Fi ให้เธอทำการบ้าน เธอทำวิชาอะไรบ้าง วิชาอะไรนะ ภาษาไทยไหมเรียนไหมภาษาไทย
อือฮึ
เธอเก่งหรือเปล่า
เรียนหมดวิชา
เรียนทุกวิชา เธอพูดภาษาลาวก็ได้ใช่ไหม
อือฮึ
ภาษาไทยก็ได้ <laughs> บอกภาษาไทยก็ได้เนาะพี่น้องบอกภาษาลาวก็ได้ บอกอะไรสองภาษา <laughs> อายุกี่ขวบนะ8
แปด
เรียนอยู่ป
สอง
เรียนอยู่ป.2โรงเรียนอะไรนะ
สั่งอ่ำ
พูดใหม่อีกทีดิ
สั่งอ่ำ
อ๋อมีเพื่อนเยอะไหมที่นู่น
เยอะ
เยอะเธอมีแฟนหรือยัง
มีแล้วแต่เลิกแล้ว
อ้าวทำไมถึงเลิกอ่ะ แฟนชื่ออะไร
อืมจำไม่ได้
อ๋อหน้าตาดีหรือเปล่า
ไม่ดีเลย
หน้าตาไม่ดีอ๋อสู้เธอก็ไม่ได้เนาะสู้เราก็ไม่ได้เนาะเราหน้าตาดีกว่า
ใครน่าจะดีกว่า
อ่ะก็คุณน้องไงก็เธอไงน้องน้ำตาลไง คิดถึงน้องสแตมเนาะ น้องสแตมมาก่อนเนาะพี่น้องน้องแตมมาหลายมื้อแล้วแยกกันเด้เพราะว่าอ้ายปีใหม่กับเมียเราก็มาแต่ว่าก็แยก มาคนละเทื่อแล้วก็ กักตัวแยกกันเนาะพี่น้องแล้วก็เมียเราก็มาฮอดเหือกฮอดบ้านก่อน ผัวก็มาฮอดบ้านนำหลังเนาะพี่น้อง แต่ว่าเมียกักตัวอยู่อันนั้นแล้วอยู่เมืองแล้วแล้วก็มากักตัวอยู่บ้านอีกที่จริงอ่ะแพทย์หมอเพิ่นก็ให้อนุญาตแบบว่าให้มาอยู่เรือนได้เนาะแต่ว่าคนในบ้านเพิ่นย้านนะเนาะพี่น้องคนในบ้านเพิ่นย้านแล้วก็เพื่อให้คนในบ้านเพิ่นสบายใจเนาะพี่น้องเฮามาเฮาก็ต้องมากักตัวอยู่เถียงนาอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง จักหน่อยปีใหม่ก็สิได้ขี่เรือเมือ กับน้องน้ำตาล สองคน <laughs> นี่ ของแล้วก็สิขี่เรือเมือบ้านเนาะรู้ไหมว่าบ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ข้างนู้นฮะ โอเค บ้านอยู่พู้นเนาะพี่น้องบ้านต่างหลังไป เดี๋ยวเราขี่เรือเมือกันเลย จับดีๆนะ ถึงแล้วเธอจำทางขึ้นบ้านได้ไหม จำได้หรือเปล่า
จำไม่ได้
จำไม่ได้เอาถือกระเป๋าเธอ เดี๋ยวฉันจะถือรถ ไอ้แตมก่อนแล้วกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวัสดีครับ
อันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บางอย่างนี่ปีใหม่มาแต่ส่งน้องน้ำตาลเนาะน้องน้ำตาลเบาไทยเนาะพี่น้องเบาไทยก็ได้เบาลาวก็ได้ ไปส่งอยู่เพื่อนแม่น้องน้ำตาลเนาะน้องน้ำตาลก็เป็นหลานนั่นแหละเนาะพี่น้องแต่ว่าอ้ายปีใหม่หาเอาเมียคนบ้านเดียวกันเนาะ อ้ายปีใหม่หาเอาเมียคนบ้านเดียวกันแล้วก็เมียหามาก่อน เมียหามาก่อนก็มากักตัวอยู่บ้านแล้วก็อ้ายปีใหม่มานำหลังกักตัวอยู่พุ่นแล้วเศร้าปลายมือแล้วก็สิออกไปกักตัวอยู่หน้าอีกเนาะพี่น้องเพราะว่าที่จริงหาแพทย์หมอเพิ่นก็ให้มาบ้านได้แต่ว่าย้านว่าคนในหมู่บ้านหั้นนะ ย้านว่าคนในหมู่บ้านย้านหรือว่าหยังเพิ่นก็เลยให้ออกไปกักตัวอยู่หน้ากลับไปกักตัวอยู่หน้าอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็น้องน้ำตาลก็อยู่เฮือนกับแม่น้องน้ำตาลเนาะเพราะว่าอ้ายปีใหม่เอาเมียบ้านเดียวกันเด้ แม่ของน้องน้ำตาลก็อยู่บ้านเดียวกันกับปีใหม่เนาะพี่น้อง ปีใหม่กับเบาไทยได้อยู่เนาะพี่น้องเบากับหลานเบาได้อยู่เพราะว่า ปีใหม่เคยเล่นเกมเนาะพี่น้องเคยเล่นเกมแล้วก็มีหมู่ในเกมเป็นคนไทยแล้วก็เคยฝึกภาษาไทยปีใหม่ก็เลยเว้าไทยเก่งเติบเนาะสำหรับในความคิดของปีใหม่ปีใหม่แบบ ก็คิดว่า เว้าเก่งอยู่หน่อยหนึงเนาะพี่น้องพอเว้าได้ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้เว้าออกคลิปเพราะว่าเขินๆเนาะพี่น้องอายๆหั้นนะ
เออ
ก็เลยบ่ค่อยได้เว้าเนาะเว้าแต่กับหลาน และกะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อพี่น้องถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์เด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้านิวบ๊ายบายครับผมบอกไทยค่ะ
บายครับผม
สวัสดีครับ บ่เบิ่ง
สวัสดีครับ
เจ้าสิไปหาเอื้อยน้ำตาลบ่
อืม
บ๊ายบาย